คือตอนนี้แค่ 40 สวเนี่ยยื่นเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยนายกเศรษฐาให้พ้นเนี่ยภาคธุรกิจเขาก็บอกแล้วอ้าวที่ผ่านมางบประมาณก็ยังไม่ได้ใช้อันนี้นายกก็ลูกผีลูกคนอีกและถ้ามันเป็นลบจริงๆอ่ะการเมืองมันจะเดินยังไงนายกคนต่อไปเนี่ย มันจะเปลี่ยนเนี่ย มันก็มีไม่กี่คนหรือมันจะโผมันมีข่าวลือว่าจะกลับมาเลย
คือความเป็นจริงเนี่ยตั้งแต่ต้นเนี่ย คณะเนี่ยนะครับผู้ดีลเนี่ย เขาต้องการคุณอุ๊งอิ๊งเป็นนายกมากกว่าคุณเศรษฐาสิ
อ๋อครับ
เพราะว่าจะได้กวาดในคราวเดียวกันอย่างเบ็ดเสร็จ
<laughs> ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น ทางครอบครัวก็รู้ นะครับจึงไม่ให้คุณอุ๊งอิ๊งเข้ามาในกระดานแรกตอนหาเสียงนี่คุณเศรษฐานี่เบาบางมากถ้าเทียบกับคุณอุ๊งอิ๊งนะ
ครับ
แต่ว่าเมื่อคุณเศรษฐามาด้วยเงื่อนไขดิวพิเศษเนี่ย152 เสียงสวนะครับล้วนแต่เป็นสายคนของพลเอกประยุทธ์เกือบทั้งหมด นะครับที่ไปยกมือให้พรรคการเมืองที่พรรคเพื่อไทยประกาศว่าไม่จับมือไม่ร่วมสังฆกรรมทั้งให้ดูหน้าให้สื่อบันทึกทั้งหมดนั้นมาโหวตให้เศรษฐาทวีสินนั้นถ้าไม่เกิดขึ้นจากการดิวไม่มีทางที่จะเป็นไปได้แม้กระทั่งการกลับประเทศไทยแบบเท่ๆไม่ติดคุกสักวัน
ครับ
ดังนั้นเนี่ยนะครับเขาให้เศรษฐาเป็นนายกที่ผมเคยบอกว่าไม่ให้ใช้งบประมาณ นะครับตามกำหนดต้องไปสิ้นมีนาเนี่ยไม่ให้ใช้งบประมาณดึงพรบงบประมาณเสนอช้าไม่ยอมให้เสนอในสมัยประชุมแรกแต่ว่ามันผิดเวลาผิดดิว ทีนี้เนี่ยครับถ้าเป็นไปตามดิวเดิมเนี่ยนะครับ1 ใน 3แคนดิเดต นะครับคนใดคนหนึ่งที่จะเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีของพรรคร่วม แต่ว่าถ้าสถานการณ์มันเลยเถิด คนที่ 4ซึ่งมีบัญชีอยู่ในแคนดิเดตเช่นเดียวกัน
ครับ
คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ ยังเป็นแคนดิเดตของรวมไทยสร้างชาติเพราะตำแหน่งนี้คุณมีชัยฤชุพันธ์ไม่ได้เขียนที่ลาออกเอาไว้
ครับ
นะครับ และถ้าสถานการณ์มันเลยกว่านั้นก็คือการคว่ำกระดาน จะเห็นว่ามันจะมีวิวัฒนาการกันเป็นตอนเป็นตอน การที่วิษณุเครืองามมานั่งที่พูดเมื่อตอนต้น มันก็รอสิ่งนี้ อำนาจของเศรษฐาเนี่ยนะครับอย่างเดียวคือคว่ำกระดานก็คือการยุบสภา แต่ว่าเขาก็ต้องรู้ว่าเขามีคดีทั้งก่อนและหลังก่อนเป็นนายกเนี่ยรออยู่มากมายเขาจะกล้าแลกกับสิ่งนี้หรือเปล่า ดังนั้นถ้าถามผมว่าเนี่ยนะครับจะเห็นได้อย่างชัดเจนหลายคนเริ่มมีชีวิตชีวานั่งรอนะครับเพราะว่าตามดิวนั้นเนี่ยมันไม่ใช่เป็นพรรคลำดับ1ลำดับ2 3เพราะถ้าลำดับ1ก้าวไกลเขาก็จะเป็นนายกไปแล้ว
ครับ
แต่ว่าในกรณีการดิวเนี่ยนะครับก็ ให้เศรษฐาทวีสินเป็นเวลาหนึ่งและบัดนี้มันเลยเวลามามากแล้วและนายกทักษิณก็ล้ำเส้นดิวไปมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับรอบแรกก็1 ใน 3นั้นและถ้าสถานการณ์ต่อมาก็พลเอกประยุทธ์และถ้าเลยเถิดกว่านั้นคือคว่ำกระดานไอ้นี่ไม่รู้ว่าเป็นใครละ
พี่ศักดาพรรคร่วมก็มีแคนดิเดตนายกยังมีคุณพีรพันธ์ยังมีคุณอนุทินยังมีอาจารย์ชัยเกษม อันนี้ไม่เข้าข่าย
ไม่คุณชัยเกษมพรรคเพื่อไทยก็คงจะไม่ใช่ละ นะครับ
ฮะพรรคร่วม เอาเข้ามาก่อนที่จะไปพลเอกประยุทธ์หรือความกระดานเนี่ยมีความเป็นไปได้ไหมฮะ
ในวงในเนี่ยเขามีการพูดคุยกันก่อนระหว่างสองลุง พรรคสองลุง ว่า ในการแข่งขันเลือกตั้งเมื่อวันที่ 14 พฤษภา 66เนี่ย
14 พฤษภา
ถ้าใครชนะใครก็จัดตั้งซึ่งในสมการเนี่ย เขาก็มีความเชื่อว่า เพื่อไทยเนี่ยอาจจะคะแนนมาและก็ไม่เชื่อด้วยว่าก้าวไกลจะมาถึงขนาดนี้เขาก็คุยในวงของเขาแต่เป็นข้อตกลงกันว่า
ครับ
ถ้าลุงพี่เนี่ยชนะลุงก็เอาไป แต่ถ้าลุงน้องชนะลุงก็เอาไป ปรากฏว่าผลการเลือกตั้งเนี่ยสมการมันเปลี่ยนก็คือเพื่อไทยไม่แลนสไลด์ ก้าวไกลมาอันดับหนึ่ง สมการถูกเปลี่ยนเลยเดิมทีนี่จะเอาก้าวไกลเนี่ยพยายามที่จะจับมือกับเพื่อไทยจึงเกิดความคิดใหม่ ของอำนาจเก่า ว่า ถ้าปล่อยให้เพื่อไทยกับก้าวไกลจะไปปั๊บสมการเปลี่ยนหมดเลยไอ้ที่ดีลอะไรไว้เนี่ยไม่ให้เลยไม่ได้เลย อันนี้นายกทักษิณก็เดินไปก้าวไกลก็ทีตกกรอบไป ทีนี้มาเหลือประเด็นว่าวันนี้เนี่ย พอ ลุงน้อง ได้ไปเป็นองคมนตรีแล้ว สมการของการเสนอนายกเนี่ยก็ถูกหายออกไปอีก ซึ่งเรามีการพูดคุยกันนะว่า คนที่เป็นแคนดิเดตนายกของรวมไทยสร้างชาติคือคุณพีรพันธ์ รองนายกปัจจุบันเนี้ย มีโอกาสที่จะเป็น แต่ด้วยความที่ตัวเลขเนี่ยมันไม่ได้ มันก็เลยมีการทวงถามกันอีกว่าเราเคยคุยกันก่อนการเลือกตั้ง ว่าถ้าใครชนะคนนั้นชิงตำแหน่ง พอมาทวงถามกันนี้เนี่ยเลยมีปฏิบัติการขอความร่วมมือขอประสานความร่วมมือไปว่า ขอสวหน่อยนะ จึงเป็นที่มาของ40สว
โอ้
จึงเป็นที่มาของ40สว
ที่มาอยู่นี่เอง
ที่มาอยู่ตรงนี้แหละมันทวงกันไปทวงกันมาระดับเสนาธิการพวก กราบบังคมทูลหมายถึงว่ากับลุงนะ ก็คุยกันในแค่วงนี้มันจึงเป็นที่มานี้
อืม
ในความเห็นผมเลยมองว่า คนที่อยากเป็นนะก่อนนะ ถ้าหากว่านายกเศรษฐามีอันเป็นไปวันนี้คนที่อยากเป็น แต่ประชาชนหลายคนอาจจะยังไม่รู้เห็นแค่เขาโครงก็คือ พรรคลุงพี่ นี่คือคนที่อยากเป็น ประเด็นที่จะต้องวินิจฉัยหรือเราพูดคุยกันต่อไปว่าและถ้าอยากเป็นแล้วมันจะได้เป็นไหมล่ะ ในสมการทางการเมืองเนี่ยนายกทักษิณก็ไม่ยอมปล่อยมือหรอก วันนี้เป็นอันดับสองเสียหน้าเสียตาไปแล้วไม่แลนสไลด์แต่ก็ยัง ดิวกลับมาได้เป็นนายกเศรษฐา นายกเศรษฐาวันนี้ถูกผูกขากับนายกทักษิณในเรื่องเดียวกันที่จะต้องต่อรองอีกหลายๆเรื่องในอนาคตไม่เอากันนะต้องทำอย่างนี้อย่างนี้นะอะไรเงี้ย นายกทักษิณไม่ปล่อยนายกเศรษฐาง่ายๆต้องดึงต้องยื้อไว้
อืม อืม
ประเด็นแรกที่ความน่าจะเป็นมากที่สุดยังไม่ได้เอาอารมณ์ความรู้สึก ของคนวงในนะ คุณชัยเกษม อุ๊งอิ๊ง แต่ คนที่เป็นคอการเมืองก็จะมองดูได้ว่าคุณชัยเกษมเนี่ยสุขภาพไม่ดีไม่รู้ลึกเหมือนกับจตุพรที่ว่า เบื้องหลังคุณชัยเกษมเป็นยังไงอันนี้ก็ตัดไป ผมก็บอกอุ๊งอิ๊งเนี่ยเป็นแคนดิเดตนายกเนี่ยแล้วทำไมจะไม่เสนอ ถ้าหากว่าคุณเศรษฐาไป ประเด็นอยู่ว่าคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยเป็นแก้วดวงใจเลย และจะถูกเป็นตัวประกันที่ร้ายแรงที่สุดยิ่งกว่านายกยิ่งลักษณ์เนี่ยนายกทักษิณไม่ยอม
อืม
พอไม่ยอมปั๊บมันก็เหมือนการสละสิทธิ์อะ disqualify น่ะมีโอกาสได้เป็นแต่ไม่เป็นอะพอรู้ว่าขุดบ่อล่อปลา มันก็จะไปตกเนี่ยตามลำดับนี่แหละว่า คนที่อยากอะ จะต้องประสานความร่วมมือไปกับอำนาจเก่า
อืมอืมอืมครับ เมื่อกี้มีประโยคนึง ก็พี่ศักดาพูดถึงว่า นายกทักษิณเนี่ยคงไม่ยอมปล่อยคุณเศรษฐา
ง่ายๆ
ง่ายๆแต่ ผมได้ยินพี่ตู่เคยบอกว่า นายกทักษิณเนี่ย อาจจะขอให้คุณเศรษฐาเนี่ยออกก่อน ในวันที่ 18 มิถุนา เพื่อที่จะอะไรต่างๆมันเดินไปได้ทำไมถึงคิดว่าต้องสละเรือเพื่อรักษาขุนหรือยังไงหรือไม่เกี่ยวกันตรงไหนยังไงไหม
คือถ้าเราดูการตัดสินใจของท่านนายกทักษิณในอดีตเนี่ย ท่านเป็นคนที่รักตัวเองสูงมากนะ เพราะฉะนั้นท่านจะตัดสินอะไรก็ตามต้องตัวเองของท่านเนี่ยจะเป็นหลักนะ เรื่องบุคคลอื่นจะเป็นลำดับที่สอง นะครับบุงวานว่านเครืออาจจะมาที่สอง บุคคลอื่นอย่างกับคุณเศรษฐาทวีสินอาจจะเป็นลำดับที่สามกันเสียด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นเมื่อชะตากรรมของตัวนายกทักษิณเนี่ยมันแขวนไว้ในวันที่ 18 มิถุนาเนี่ย ต้องตัดสินใจกันอีกรอบว่า จะเสี่ยงคุกไหม จะออกนอกประเทศอีกรอบไหม และจะต้องยอมตายเพื่อเศรษฐาทวีสินไหม เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าท่านไม่สละตัวท่านเองหรอกท่านต้องสละเศรษฐาสิ ไอ้นี่เป็นตรรกะโดยความรู้จักเฉพาะนะครับที่มองการตัดสินใจกันในแต่ละรอบท่านรักตัวเองเหนือสิ่งอื่นใด